สร้างแฟนคลับเหรอ ฮะ สร้างมาตีกอล์ฟ อะไรนะ สร้างมาได้กอล์ฟเหรอ เปล่า ฮะ <laughs> ต้อง ต้องขายโมเดลทิ้งก่อนนะ ครับผม ไม่น้อยเนาะไม่น้อยฮะ แม่ดูบ้านพี่ซินด้วย เบลเลอร์ ไม่ได้สู้แค่แบบเออกลัวที่มันน้อยกลัวแม่เดินแบบเดินไม่เหนื่อยอ่ะ มีใครมีสามีหรือว่าตัวเองเป็นแบบ สถาปนิกบ้างครับ แบบฟรีๆไม่ต้องคิดตังค์ ฮะ อยู่กรุงเทพ ข้างบ้านอยู่กรุงเทพไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พูดเล่นพูดเล่น ฮะ เจ็ดแสน ไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย บ้าบอคอแตก เออตอนนี้ตอนนี้มีใครดูซีรีส์บ้างครับ ใช่เหรอ ใช่ มีสิบหกมีมีสิบหกไอ้นี่เหรอ สิบหกตอนเหรอ You are my everything มั่วมั่ว คือผมเป็นคนเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบ ต่อต้านเลยนะ <laughs> พวกคนที่ดูซีรีส์อะไรเงี้ยผมแบบโหไร้สาระว่ะโห บ้าบอเสียเวลาไปกับอะไรพวกนี้เออ เหมือนด่าตัวเองตอนนี้ ใช่ผมทำตามนายกเฉยๆ ผมก็ลองดูเพื่อนบอกเพื่อนบอกยาการยายาเรียบร้อย ฮะ เพลงอะไรครับ วันที่หกใช่ไหมครับเอ้ยคอนเสิร์ตวันนี้อะไรครับ เออวันที่แปดวันที่แปด เอาวงเฟนปะวงเฟนหรืออะไร เอากบด้วยนะ ไม่รู้คุยกันรู้เรื่องป่ะตอนนี้ไม่ได้คุยกัน จ๋า นี่กินอะไรกันมายังเนี่ยที่นู่นอ่ะ แม่เรามีอะไรกินไหม มีไอติมอย่างเดียวเนาะ ไปหาซื้อกันเองนะครับ ไม่เป็นห่วงผมเป็นโรคกระเพาะ ผมไม่มีไงมีแต่ไอติมไง อ๋อเออมีมีกาแฟนดิตนะครับ ซื้อเอ่อกินกาแฟนดิตฟรีแถมซื้อยาสีฟันด้วยนะครับผม ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ยาสีฟันเขาดีจริงๆยาสีฟันนดิตลองลองไปใช้ดูนะฮะ แปรงแปรงไม่ถึงห้าทีครับ กลิ่นปากออก เฮ้ยแต่ดีจริงๆผมยังใช้อยู่เลย ไม่เชื่อมาดมปากใกล้เลย ไม่ถึงไม่ถึงห้าทีจริงๆแปรงเสร็จปุ๊บแบบโอ้โห ไปใช้ได้เป็นสมุนไพรนะครับตอนนี้ น้าเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย สิ่งของอะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยเปียกกันไปอาบน้ำกันที่บ้านเองนะครับผม แม่มีอะไรจะพูดกับแฟนๆไหมครับ
ฮะ ให้แม่ร้องเพลง แม่นอนดีกว่าไหม ฮะ ถ้าฉันร้องสิแม่เต้นไง
หนึ่งสองสามโรตีแผ่นใหญ่ๆเร็ว แม่เต้นเพลงนี้เก่งมาก อ่าอยากดูปรบมือเลย เร็วแม่ เด็ดเลยอะ แม่เขาตบมือแล้วแม่เสียมารยาท เร็วๆแม่สอนกันเองเรื่องการเรากล้าแสดงออกเนี่ย มีตังค์เดี๋ยวให้ตังค์ เร็ว หนึ่ง ไม่ต้องแม่เต้นนำก่อนดิเดี๋ยวเขาเต้นตามเอง โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ เป็นเมื่อก่อนสอนอนุบาลนะครับน้องตอนนี้ก็ยังสอนอนุบาลอยู่ เหมือนเคยขึ้นไปเลื่อนขั้นไปสอนประถมอ่ะแต่เขาแบบความรู้ไม่ถึงก็เลยให้มาสอน อนุบาล เพราะว่าเหมาะกับเต้นอย่างเงี้ยให้น้องให้นักเรียนดูครับ ไม่กล้ามองแม่แล้ว คิดภาพแม่ไว้แบบหนึ่งฮะ พอแม่เต้นแล้วแบบเปลี่ยนความคิดไปเลยนะ ร้อนจริงเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าได้หวังจากผมเลย สาดน้ำกันไหมเอาน้ำฉีดกันไหม ท่าฉลอง แดงเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับผม กลับบ้านกันไหม โอ้เดี๋ยวก็ผมไปแล้วนะ ไม่กลับจริงเหรอ พวกคุณนี่แม่งตึงจริงเลย เป็นแฟนคลับผมมาดีแล้ว อย่าไปตามคนอื่นเขาเลยสงสารเขา ตื้ออย่างเงี้ยเขารำคาญตายแฟนคลับ ดีนะเป็นผมอะ ผมถึงรำคาญ เออดีก็นั่งมองหน้าอะไรเงี้ยนะ สบายใจ ร้อนๆอ่ะข้อสรุป อาทิวมาร้องกับพี่กันหน่อยครับ พ่อหยิบคุยคุยสองอันสองเราเลย
พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักอายงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิต หอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่ เข้าใจถึงกัน พักกาย พักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรัก เข้าใจ ตลอดกาล เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา แสงจันนวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนากองไฟ สมควายตามข้อ คงยังไม่หมดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้าพัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เรไร สุมควายตามคอ คงยังไม่มอดดับต่อ จันเลยช่วยบอกกระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานะ นาง ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ่ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เออ
อ่ะ กลับบ้านยัง <laughs> ดีใจดีใจ มีใครจะร้องเพลงอะไรไหมครับ อยากร้องเพลงเหรอครับมาดิ มีคาราโอเกะมีคาราโอเกะเดี๋ยวพี่เปิดให้แล้วพี่ไปนอนรอ ฮะ ครับร้อง สี่โมงแล้วนะ สี่โมงแล้วนะที่รัก อ๋อ เออ สี่โมงครึ่งนะ อีกสิบห้าที นั่งมองหน้ากันสิบห้าที เดี๋ยวเอาเต็นท์ออกปะเต็นท์ออกอยู่แล้ว ไม่ใช่ออกฮะ มันต้องไว้อย่างนี้ยาวเลยเหรอเต้นนะณดิตเขาอุตส่าห์เขียนป้ายไว้นะณดิตอันนี้ณดิตเขียนนะครับป้าย สุขสันต์วันสงกรานต์ กะถ่ายรูปแบบฟึบเข้ามาแล้วมีป้าย แต่ว่ามันมีเต็นท์มันบังเนี่ยติดอยู่ตรงหลังคาตรงหลังคาบ้านนี้ ฝีมือณดิตเขียนนะครับ เขาเก่งเขาเรียนเพาะช่างมาเมื่อก่อนผมมีงานศิลปะผมให้น้าทำให้ตลอด ได้เคซี เพลงรักอะครับ รอดูในละครเวทีนะฮะ มีดิ อ้าวนี่ไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย เพลงรักเพลงรักผมร้องเพลงรักด้วย เคยเคยร้องแล้วไง ร้องที่บริษัทด่าให้ลบคลิปอะ ได้ดูกันป่ะครับคลิป save เก็บไว้เนาะ save เก็บไว้ save เก็บไว้ มีเหตุจำเป็นที่ต้องลบนะฮะจริงๆแล้วมันดีมากนะครับผม นะ perfect อะเป่าขลุ่ยก็เพราะอะไรเงี้ย นะ นะ กลับบ้านนะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่สายๆจนถึงตอนนี้ก็สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ อาจจะไม่อย่างที่พ่อบอกว่าอาจจะไม่แบบ เล่นน้ำกัน สดชื่นร่างกายแต่ว่าเราก็ชื่นใจเนาะที่ได้มาเจอหน้ากันแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยกันได้มา ทอดผ้าป่าด้วยกัน นะครับ ผมอยากเล่นน้ำผมอยากสาดน้ำทุกคนมากเลย มีแต่ทุกคนแบบมาสาดผมมาปะแป้งผม บางคนก็ พยายามทำหน้าให้สะอาด ให้ผมมาปะแป้ง บางคนโดนแป้งแล้วก็ไปล้างหน้ามาใหม่ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันเนาะ ถ่ายรูปรวม